สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาไปทานข้าวแกงไฮโซป้าแอ๋วนะครับแถวแถวถนนตีทองนะทุกคนถนนที่วิ่งตรงไปเสาชิงช้าได้นะครับเดี๋ยวจะทิ้ง Google Map เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะนี่เรามาถึงร้านแล้วครับคนเยอะมากและมาดูนี่ครับนี่บรรยากาศร้านนะครับเป็นร้านข้าวแกงนะเล็กๆอยู่ข้างคลองนะทุกคนเนี่ยครับแล้วก็ขายอาหารนี่ดูครับมีข้าวแกงน้ำปลามีกุ้งมีหมึกมีอะไรอ่ะ หอยโหมีแบบเยอะมากทุกคนเนี่ยเป็นข้าวแกงนะครับข้าวแกงไฮโซเพราะว่าใช้ปลาตัวใหญ่กุ้งตัวใหญ่หมึกตัวใหญ่ปูตัวใหญ่ๆนะปูแบบอะไรอะปูก้อนนะทุกคน นี่มีแกงด้วยนะครับน่าทานทุกอย่างเลยครับผมสำหรับเมนูเขาจะขึ้นให้ดูนะว่าวันนี้มีรายการอาหารอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูที่เมนูได้และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในร้านนะครับคึกคักคึกคัก ส่วนสำหรับราคานะครับถ้าเป็นหมูไก่กบหมึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่2อย่าง60นะครับถ้าเป็นกุ้งปูก็2อย่างประมาณ120 บาทนะราคามันปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่เราตักปูครับปูผัดเรียกว่าปูผัดพริกพริกสดนะทุกคนแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูกุ้งดิทุกคนใหญ่มากเนี่ยครับกุ้งเต็มจานเลยปูเต็มไปหมดเลยทุกคนแค่เนื้อปูนี่ก็คุ้มค่านะครับมีพริกน้ำปลาให้พร้อมนะทุกคนนี่เรามาชิมกันดีกว่าทุกคนนี่เห็นไหมดูครับดูโอ้โห รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ตักข้าวที่แบบราดน้ำกินก่อนงับ ใช้ข้าวหอมมะลิด้วยนะครับไม่ใช่ข้าวธรรมดานะทุกคนมันน่าอร่อยดูกุ้งนะครับเต็มหน้าผมเลยกุ้งตัวใหญ่มากแล้วเราให้โรเบิร์ตได้กินนะวันนี้โรเบิร์ตมาด้วยนะครับปุ๊บโรเบิร์ตเป็นไงบ้าง โรเบิร์ตถูกใจสิ่งนี้จริงบอกว่าโรเบิร์ตเป็นคนชวนมานะโรเบิร์ตดูในคลิปแล้วก็แบบชวนมาหลายครั้งโรเบิร์ตบอกอร่อยมาก นะพี่จิ๊บกินบ้างนะทุกคน โอ้ยเห็นแล้วก็อยากไปกินอีกแล้วทุกคนนี่ดูกุ้งนี่สดๆเน้นๆทุกคนมันดีต่อใจมากๆเลยครับผมกินกับข้าวราดแกงนะทุกคนฟินเลยครับ หมดแล้วครับผมเดี๋ยวเราให้โรเบิร์ตได้พูดอะไรกับพวกเราบ้างดีกว่าทุกคน
ก็ผมดูคลิปใน YouTube แล้วก็มันน่ากิน แล้วก็ชวนจิ๊บมากินด้วยกัน
แล้วกินแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ แล้วสดแล้วก็กุ้งตัวใหญ่ด้วยครับ
โอเคได้ โอเคทุกคนวันนี้พามากินแล้วนะครับ ก็อร่อยมากสองอย่าง120 บาท
ใช่
ราดกุ้งกับปูนะสองอย่าง120 บาทเองนะครับ วันนี้โรเบิร์ตเป็นเจ้ามือนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณเจ้ามือครับผม แล้วก็เห็นเสื้อที่ผมใส่ไหมทุกคนดูเสื้อ นี่เสื้อถ้าชอบนะครับ ติดต่อมาได้นะฮะเป็นแบรนด์ของ DJ Robert นะทุกคนเสื้อตัวนี้สวยงามมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย